สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงชุดข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะครับ ใน JavaScript ที่ใช้กันค่อนข้างเยอะมากในทางปฏิบัตินะครับ นั่นก็คือข้อมูลที่ชื่อว่า promise ตัว promise เองเนี่ยมันจะเก่งในลักษณะของการทำงานในลักษณะที่วนเป็น loop loop ในลักษณะที่ทำงานลึกเป็นชั้นๆเข้าไป การทำงานในลักษณะของ recursive นะครับ การทำงานของตัว promise เป็นอย่างไรนั้นนะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะยกตัวอย่างการทำงานเทียบเคียงกับการทำงานในรูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบปกติของการเขียนโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่าตัว calculate volume นะครับ calculate volume ก็จะทำหน้าที่ในการคำนวณปริมาตรของรูปทรงนะครับ โดยมีการรับข้อมูลความกว้างนะครับ รับข้อมูลความสูง ก็คือตัวนี้นะครับ height แล้วก็รับข้อมูลความลึกก็คือ depth นะครับ จากนั้นก็นำมาคำนวณปริมาตร แล้วก็แสดงผลออกไปนะครับในขั้นตอนการรับข้อมูลความกว้าง ความสูง แล้วก็ความลึกนั้นนะครับ เราก็จะมีการตรวจเช็ค การคีย์ข้อมูลของผู้ใช้นะครับ ว่าคีย์ข้อมูลมาถูกต้องหรือไม่ โดยบางครั้งนะครับ ผู้ใช้อาจจะไม่ได้คีย์มาเป็นตัวเลข แต่คีย์มาเป็นตัวอักษร แทนที่จะคีย์เป็นเลข 1 เลข 2 เลข 3 อย่างเงี้ยครับเขาอาจจะคีย์เป็นตัว A B C เข้ามาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในบรรทัดที่ 4 ถึง 7 เนี่ย เราจะมีการใช้ฟังก์ชัน isnan หรือ non arithmetic number นะครับ เป็นตัวเช็คนะครับ ถ้าเกิดผู้ใช้ไม่ได้คีย์เข้ามาเป็นตัวเลขนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการ alert ข้อความ error แล้วก็ return นะครับ return ในที่นี้ก็คือออกจากการทำงานจากฟังก์ชัน calculate volume ตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดผู้ใช้เขาคีย์ถูกต้อง มันก็จะทำงานลึกเข้าไปในขั้นตอนที่ 2 ก็คือรับข้อมูล height นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 ก็คือรับข้อมูล depth แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการคำนวณ volume ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการรันของโปรแกรมนี้กันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมกดรันนะครับ แล้วก็คีย์ข้อมูล เอาข้อมูลในลักษณะที่ไม่ใช่ตัวเลขก่อนนะครับ สมมุติว่าผมคีย์เข้ามาเป็นตัว A ครับคีย์เข้ามาเป็นตัว A โปรแกรมก็จะวิ่งมาทำงานในบรรทัดที่ 5 ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเกิด error เกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคดูนะครับ นะครับ มันก็จะพิมพ์คำว่า error ออกไป จากนั้นถ้าเกิดเรากดปุ่มโอเค มันก็จะ return ออกไปจากโปรแกรมนี้ก็คือจบการทำงานของโปรแกรมไปเลย ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราลองมีข้อมูลในลักษณะที่ถูกต้องบ้างนะครับ มันก็จะมาทำงานที่บรรทัดที่ 3 ใช่ไหมครับ enter width ตัวนี้นะครับ เราก็คีย์ตัวเลขไปครับ 1 กดปุ่มโอเค มันก็จะ alert ตัว width นะครับ แล้วก็ค่าข้อมูลของ width ที่เราคีย์เข้าไปเมื่อกี้นะครับ กดปุ่มโอเค มันก็จะมาถาม height นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็คีย์ตัวเลขเข้าไปครับ สมมติว่าเป็นเลข 2 กดปุ่มโอเคนะครับ มันก็จะมาทำงานที่บรรทัดที่ 15 แสดง height แล้วก็ตัวเลขนะครับ กดปุ่มโอเค มันก็จะมาถาม depth แล้วก็คีย์เข้าไปครับเป็นเลข 3 กดปุ่มโอเคนะครับ มันก็จะมาแสดง depth แล้วก็กดปุ่มโอเคอีกทีหนึ่งครับ มันก็จะมาแสดงค่า volume ตัวนี้นะครับ volume เท่ากับ 6 นะครับ บรรทัดที่ 25 นี้นะ จากนั้นกดปุ่มโอเคก็จบการทำงานของโปรแกรมนะครับประมาณนี้นะครับ จากโปรแกรมตัวนี้นะครับ จากการทำงานของโปรแกรมตัวนี้เราจะพบว่าโปรแกรมตัวนี้ก็จะใช้ if เปลืองไปหน่อยนะครับ ก็คือดูแล้วไม่กระทัดรัดนะครับ ดูแล้วสิ้นเปลืองไปหน่อยนะครับ มีการใช้ if ตัวนี้นะครับ เพื่อจะเช็คค่า error ถึง 3 จุดนะครับ การทำงานในลักษณะนี้นะครับ การทำงานในลักษณะที่เป็นงานที่ซ้ำๆแบบนี้นะครับ เหมือนเหมือนเดิม แล้วก็ทำงานในลักษณะที่เป็นขั้นตอนลึกลงไปในขั้นตอนที่ 2 3 4 5 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ กระบวนการทำงานแบบนี้นะครับ ตัว promise ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยเขาเก่งในลักษณะการทำงานในลักษณะนี้มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การทำงานของ promise นะครับ ในการแก้ปัญหาในลักษณะเดียวกับตัวโปรแกรม ตัวฟังก์ชัน calculate ตัวนี้กันดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตัว promise กันดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัว JavaScript นี้ให้เป็นตัว promise ก่อน แล้วก็ เราจะเริ่มต้นสร้าง promise ในตัวไฟล์ promise.js นะครับ ตัว promise เองนะครับ มันก็จะเป็น object ในภาษา JavaScript นะครับ เราสามารถที่จะสร้าง object ตัวนี้ขึ้นมาได้โดยใช้ operator new นะครับ แล้วก็ตามด้วย constructor ของ promise นะครับ constructor ของ promise เนี่ย มันก็จะมีตัว parameter ตัวหนึ่งที่เป็น callback function นะครับ ในที่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะ สร้างตัว callback function ในลักษณะของ การใช้ arrow function ลองทดสอบการทำงานในตัว object promise ดูนะครับ โดยใช้คำสั่งตัว console log แล้วกัน เราก็พิมพ์ hello world ดูนะครับ เราก็จะพบว่าตอนนี้ตัว promise มันถูกเรียกใช้งานนะครับเพื่อที่จะพิมพ์ hello world ออกมาในลักษณะนี้นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็การเรียกใช้งานตัว promise ที่ จะถูกเรียกก็ต่อเมื่อเราจะเรียกเท่านั้นนะครับ เราก็จะ ขอเอา promise ตัวนี้ครับไปใส่ไว้ในฟังก์ชันเดี๋ยวขอ ลบตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้างเป็นฟังก์ชัน ตั้งชื่อว่า do promise แล้วกัน แล้วก็นำตัว promise ที่เรา copy ที่เรา delete ไปเมื่อกี้มาวางนะครับ นั้นเราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน do promise ในลักษณะนี้นะครับ ลองเซฟดูอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมยังทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเลียนแบบการทำงานในลักษณะของ non promise ที่เราได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้กันดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรับ ค่าตัวข้อมูล จากคีย์บอร์ดเข้ามาดูนะครับ number นะครับเท่ากับ ตัว number โอ เคประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัว with ตัวนี้มาลองพิมพ์ดู ว่าค่าที่เรารับเข้ามาเป็นอะไร เปลี่ยนตัวแปรดีกว่านะครับ เป็น with นะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น with กดปุ่ม save นะครับ เราลองป้อนค่าข้อมูลเข้ามาดูนะครับ สมมติป้อนเลข2ตัวนี้ตัวหน้าคอนโซลของเรานะครับ ก็จะพิมพ์เลข2ออกมา ก็ถือว่าโปรแกรมทำงานได้ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับเราลองใช้ตัว คำสั่ง if ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเช็คว่า มันเป็นตัวเลขหรือเปล่านะครับ ข้อมูลที่เราใส่เข้ามานะครับ if นี้นะครับ เอา with ป้อนเข้าไปเช็คดูนะครับ ว่ามันเป็นตัวเลขหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวเลขจริง เราก็ให้ console log ให้พิมพ์คำว่า error อย่างนี้ดูนะครับ กด save ดูนะครับ พิมพ์ ค่าที่ไม่ใช่ตัวเลขก็คือตัว A ตัว โปรแกรมก็จะพิมพ์คำว่า error ออกมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ย กรณีของ non promise นะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ error แล้วมันก็จะ return ออกไปจากตัว calculate volume ไปเลยนะครับ แต่ในของ promise นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือกรณีที่เรา ตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านกระบวนการในการตรวจสอบทุกอย่างแล้วเราอยากจะให้มันเนี่ยไปทำงานต่อในขั้นตอนถัดไปในระดับถัดไปในส่วนที่ลึกถัดไปหรือสูงไประดับขั้นสูงขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีพื้นที่ที่เราจะส่งไปในอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดมันเกิดการผิดพลาด นะครับ เราก็จะส่งการทำงานไปอีกที่หนึ่งสองที่นะครับ อาจจะเรียกว่าส่งขึ้นสวรรค์กับส่งลงนรกก็ได้นะครับ เพราะนั้นน่ะกรณีนี้นะครับ ผมก็จะนิยามตัว ส่งไปสวรรค์ เป็น result แล้วก็ส่งไปนรกก็คือ reject สองอย่างอันนี้นะครับ กรณีที่ ผมต้องการที่จะส่ง การทำงานตัวนี้นะครับ ไปยังตัว reject ผมก็จะพิมพ์ว่า reject แล้วก็ส่งการทำงานไป ทีนี้การที่จะส่งไปทำงานใน reject นะครับ เราก็จะฝาก ข้อความบางอย่าง ไปให้กับตัว แผนก นรกอันนี้นะครับ คือการทำงานในขั้นตอนที่ reject ตัวนี้นะครับ เราก็ บอกว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนการทำงานที่ ถูกต้องนะครับ หรือขึ้นสวรรค์นะครับ เราก็ ส่งไปที่ resolve เราก็จะส่ง ข้อมูลเข้าไปด้วยนะครับว่า ส่งไปแล้วเราก็มี ข้อมูลแนบไปให้เขา ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมขอเอาออกไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ที่เราบอกว่าตัวสวรรค์ตัวนรกตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ไหนนะครับ สวรรค์อยู่ที่ไหนนรกอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือเราต้องสร้างมันขึ้นมา สร้างมันขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัว แผนกสวรรค์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ การสร้างสวรรค์ก็ทำง่ายๆครับ เราก็พิมพ์ then เข้าไปตรงนี้ ในตัว then ตัวนี้นะครับ เราก็ รับข้อมูลเข้ามาเป็น ชื่อว่าบิตก็ได้นะครับได้เหมือนกัน แล้วก็ ให้มันทำงานครับ สมมุติว่าผมให้ console log มาก่อนแล้วกันนะครับง่ายๆ เอา with นั่นแหละ ตัวที่รับเข้ามานั่นแหละครับ มา console log ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนรกที่เราว่าอยู่ตรงไหนครับ นรกที่เราว่าในที่นี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับ เราก็มาพิมพ์ cat แล้วก็มีตัวพารามิเตอร์ที่เรารับเข้ามาใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ ก็จะเป็น error function เหมือนเดิมนะครับ เราก็พิมพ์ console log เหมือนกัน ลองดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมดูนะครับ ว่าโปรแกรมมันทำงานในลักษณะที่เราต้องการหรือเปล่า ก็คือ มีการรับข้อมูลเข้ามาทางคีย์บอร์ดนะครับ โดยผ่านตัวโปรแกรมในบรรทัดที่ 3 นะครับ จากนั้นก็จะมาเช็คว่าข้อมูลที่เรารับเข้ามานะครับ มันเป็นตัวเลขหรือเปล่า โดยใช้คำสั่ง isNaN ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ตัวเลข เราก็ส่งไปที่ reject หรือส่งไปลงนรกนะครับ ส่งลงนรก ก็คือวิ่งมาทำงานที่ตัว catch ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดผ่านการทดสอบ เราก็จะส่งไปที่ result ตัวนี้นะครับ result ก็จะวิ่งมาทำงานที่ then ตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าโปรแกรมของเราสามารถทำงานได้หรือเปล่า กด run เราเอานรกก่อนแล้วกันนะครับตัว A โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองรันโปรแกรมดู promise นี่ดูนะครับ 1 2 3ป้อนตัวเลขเข้าไปนะครับ กดปุ่มโอเค มี error เกิดขึ้นนะครับ cannot read property then of undefined มันไม่รู้จัก then หรือไม่รู้จักสวรรค์ของเรานะครับ จะขึ้นสวรรค์ได้ อ๋อ จะขึ้นสวรรค์ได้นะครับ ตัว promise ตัวนี้เราต้องมีการ return ออกมาด้วยนะครับ อันนี้นะครับตัว return เดี๋ยวลองรันใหม่ดูนะครับ 1 2 3 มีตัวเลขเข้าไป Bit is not defined bit บรรทัดที่ 15อ๋อ ตัวนี้นะครับ เราเขียนผิด นะครับ ลองรันใหม่ดูนะครับ ใส่เลข 2 เข้าไป กดปุ่มโอเค โปรแกรมก็จะวิ่งมาทำงานที่ตัวบรรทัดที่ 13 ก็คือ log ตัว width ก็คือเลข 2 ที่เราป้อนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ ลองป้อนตัวที่เป็นตัวหนังสือบ้างนะครับ ดูซิว่าโปรแกรมของเราจะพาเราไป reject หรือไปลงนรกได้ไหมครับ นรกของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 15 ตัวนี้ครับ กดปุ่มโอเค โปรแกรมก็จะแสดงข้อความ error ขึ้นมานะครับ ข้อความ error ก็ได้มาจากตัว reject ตัวนี้นะครับ เป็นพารามิเตอร์ที่ส่งเข้ามา แล้วก็สั่งให้มารันที่ตัว catch ตัวนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตัวโปรแกรม promise ของเราได้ออกแบบมาในลักษณะของการทำงานที่โครงร่างเนี่ยค่อนข้างถูกต้องแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะพยายามใช้ตัว promise เนี่ยครับ รับข้อมูลในลักษณะที่เป็นตัว height แล้วก็ตัว depth ครับทำอย่างไรได้ลองมาดูกันนะครับ